โอ้โห พี่น้อง วันนี้มีปลาร้าสับนะ ปลาร้าบองแบบสุกๆนะ เนี่ย กลิ่นหอมน่ากินเลยนะ หอมตะไคร้เนี่ย มีข้าวเหนียวด้วย เดี๋ยวปั้นจิ้มสักหน่อย
พรทอง
นี่ฮะ มีข้าวเหนียว
คอหอ
เดี๋ยวปั้นนะ ปั้นจิ้ม เนี่ย
คุณพิเชษฐ์ บำรุงพร คุณสนม นิลรอด ห้องตรวจ 5 ค่ะ
หอมเครื่องเทศนะ อร่อยมากนะ ทั้งขิงทั้งข่า ตะไคร้ หอมอร่อย มา มา กินกับน้าเล็กครับ เนี่ย ฟินมาก เหมือนได้กลับบ้านเลย อร่อย อร่อย อร่อยสุดๆ เนี่ย มาเด้อ กินด้วยกัน แซ่บอีหลี ข้าวเหนียวจิ้มปลาร้าสับ หรือว่าแจ่วบองแบบสุกนะ อร่อยมากๆ สุดยอดอีหลีเด้อ